ครับกลับมาพบเรื่องราวของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์กันต่อนะครับ หลังจากที่สตาลินผู้นำรัสเซียยื่นข้อเสนอมายังเยอรมัน เพื่อทำสนธิสัญญาไม่ลุกรานซึ่งกันและกันนะครับ ฮิตเลอร์นั้นก็ยังคงจำประสบการณ์ในการลงนามในสนธิสัญญาร่วมกันทางทหารระหว่างเยอรมันกับอิตาลีได้ดีว่า มุสโสลินีผู้นำอิตาลีได้คัดค้านการลงนามของฝ่ายอิตาลีเนื่องจากเกรงว่าอิตาลีจะถูกชักนำเข้าไปสู่สงครามร่วมกับเยอรมัน แต่ฮิตเลอร์ก็ต้องการหลักประกันความมั่นคงทางชายแดนตอนใต้ของยุโรป จึงส่งริบเบนทรอปนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของเยอรมันไปเกลี้ยกล่อมมุสโสลินีโดยให้เหตุผลว่าเยอรมันก็ต้องการสันติภาพเช่นเดียวกันเพียงแต่รอให้สถานการณ์ในฉนวนดานซิกยุติลงก่อน มุสโสลินีถึงยินยอมนะครับแล้วก็ให้เคานต์ซิอาโนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของอิตาลีลงนามในสนธิสัญญาเหล็กหรือว่า The Pact of Steel ในกรุงเบอร์ลินของเยอรมัน เมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม ปี 1939 เมื่อฮิตเลอร์จัดการปัญหาทางตอนใต้ได้แล้วเขาก็ต้องการความมั่นคงทางชายแดนด้านรัสเซีย เพราะอย่างน้อยในเวลานี้ก็ยังไม่ถึงเวลาที่เยอรมันจะเปิดศึกกับรัสเซีย ในวันที่ 22 สิงหาคม ปี 1939 ฮิตเลอร์ก็ส่งริบเบนทรอปเดินทางไปยังมอสโกเมืองหลวงของรัสเซียเพื่อร่วมลงนามในสนธิสัญญาไม่รุกรานซึ่งกันและกันระหว่างเยอรมันกับรัสเซีย ในวันที่ 23 สิงหาคมนะครับ ท่ามกลางความงุนงงของโลกนะครับเพราะต่างก็รู้ดีว่านาซีเยอรมันนั้นเป็นศัตรูกับคอมมิวนิสต์อย่างสิ้นเชิง เซอร์วินสตันเชอร์ชิลซึ่งขณะนั้นก็ยังไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีของอังกฤษถึงกับกล่าวว่าสนธิสัญญานี้ไม่ใช่สนธิสัญญาธรรมดาแน่นอน เมื่อจัดการทางด้านรัสเซียเรียบร้อยแล้วฮิตเลอร์ก็ส่งข้อเสนอไปยังอังกฤษผ่านทางเอกอัครราชทูตอังกฤษประจำกรุงเบอร์ลินว่าเยอรมันจะรับรองความปลอดภัยของเครือจักรภพอังกฤษและจะจำกัดการเติบโตทางทหารของเยอรมัน หากอังกฤษสัญญาว่าจะไม่เข้าร่วมในปัญหาโปแลนด์ อย่างไรก็ตามในวันเดียวกันนั่นเอง ฮิตเลอร์กำลังพบกับเอกอัครราชทูตของฝรั่งเศสเขาก็ได้ข่าวนะครับว่าอังกฤษได้ลงนามในความร่วมมือทางทหารกับโปแลนด์ ในกรณีที่คู่สัญญาถูกรุกรานที่กรุงลอนดอนเรียบร้อยแล้วเป็นอันว่าความพยายามที่จะโดดเดี่ยวโปแลนด์ของเขาก็ไร้ผล แผนการที่จะบุกโปแลนด์ในวันที่ 26 สิงหาคม ปี 1939 ของฮิตเลอร์ก็ต้องหยุดชะงักลงไปด้วยเช่นกัน หลังจากที่อังกฤษลงนามความร่วมมือทางทหารกับโปแลนด์ ฮิตเลอร์ก็เกิดความเครียดอย่างมากนะครับ คนใกล้ชิดถึงกับกล่าวว่าเขาดูแก่ลง เก็บตัวเงียบ นั่งครุ่นคิดอยู่คนเดียวเป็นเวลานานๆ จากอาการดังกล่าวชี้ให้เห็นว่าฮิตเลอร์เองก็ไม่ต้องการสงคราม ไม่ต้องการให้เกิดการล้มตาย แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็ต้องการครอบครองโปแลนด์ หรืออาจจะครอบครองทั้งยุโรป โดยที่ไม่มีสงคราม ซึ่งในความเป็นจริงนั้นมันเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ สาเหตุ 3 อย่างที่สร้างความเครียดให้กับฮิตเลอร์ในช่วงนี้ก็คือ แรงกดดันจากอังกฤษที่มีต่อเยอรมันเกี่ยวกับปัญหาในโปแลนด์ เพื่อป้องกันการขยายตัวของสงคราม นอกจากนี้ฮิตเลอร์ก็กำลังพยายามหาเงื่อนไขที่จะขจัดความร่วมมือทางทหารระหว่างอังกฤษและโปแลนด์ และท้ายที่สุดในกรณีที่หาทางออกอื่นใดไม่ได้ ฮิตเลอร์ก็ต้องการพิชิตโปแลนด์ให้ได้เร็วที่สุด โดยใช้สงครามแบบสายฟ้าแลบหรือ Blitzkrieg เพื่อให้การรบยุติลงก่อนที่อังกฤษและฝรั่งเศสจะส่งกำลังเข้ามาช่วย หรือเปิดแนวรบตามชายแดนฝรั่งเศสเยอรมัน ฮิตเลอร์ขบคิดปัญหาทั้ง 3 ข้อตลอด 9 วันก่อนการบุกโปแลนด์นะครับ ในวันที่ 27 สิงหาคมปี 1939 ฮิตเลอร์ประกาศเส้นตายในการบุกโปแลนด์ คือวันที่ 1 กันยายน ปี 1939 ครั้นพอถึงวันที่ 28 กันยายน อังกฤษก็ตอบปฏิเสธข้อเสนอของฮิตเลอร์ที่จะรับประกันความปลอดภัยของเครือจักรภพอังกฤษ เพื่อแลกกับการไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวในปัญหาโปแลนด์ของอังกฤษ พร้อมกันนี้อังกฤษได้เปิดช่องทางออกให้กับเยอรมันว่า อังกฤษพร้อมที่จะเจรจากับเยอรมันในปัญหาดังกล่าว ฮิตเลอร์แปลความหมายในการเสนอทางออกของอังกฤษโดยการเจรจาผิดพลาด เขามองว่าอังกฤษกำลังจะส่งสัญญาณว่า อังกฤษนั้นตั้งใจจะเจรจามากกว่าการทำสงคราม หากโปแลนด์ถูกโจมตี อันเป็นการยืนยันถึงความคิดของฮิตเลอร์ที่มองว่าเนวิลแชมเบอร์เลนนายกรัฐมนตรีของอังกฤษนั้นอ่อนแอเกินกว่าที่จะนำประเทศเข้าสู่สงคราม มันเป็นความผิดพลาดของฮิตเลอร์ครั้งใหญ่ และผู้ที่จะรับผลกรรมจากการตัดสินใจผิดพลาดในครั้งนี้ ก็คือมวลมนุษยชาติทั้งโลก ที่จะต้องเผชิญกับมหาสงครามโลกครั้งที่สอง มหาสงครามแห่งการทำลายล้างครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยประสบมา เมื่อใกล้ถึงเส้นตาย ฮิตเลอร์ประกาศให้โปแลนด์ยอมแพ้ ก่อนที่ความเสียหายจะเกิดขึ้นแก่ประเทศโปแลนด์ รัฐบาลโปแลนด์ปฏิเสธ โดยหวังว่าอังกฤษและฝรั่งเศสจะส่งทหารเข้าช่วยตนเอง หากเยอรมันเปิดฉากบุกโปแลนด์ และแล้วในรุ่งอรุณของวันที่ 1 กันยายน ปี 1939 การบุกของเยอรมันก็เปิดฉากขึ้น ยานเกราะจำนวนมากมาย พร้อมทหารราบ รุกข้ามพรมแดนเข้าสู่โปแลนด์ ท้องฟ้าเต็มไปด้วยเครื่องบินของกองทัพอากาศเยอรมันหรือว่าลูฟวัฟเฟอร์ กองทหารโปแลนด์ต่อสู้อย่างสุดกำลัง แต่ด้วยประสิทธิภาพของอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ต่างกันลิบลับ ทหารโปแลนด์จึงถูกกวาดล้างไปจากแนวรบอย่างไม่ยากเย็นนัก ฮิตเลอร์รอคอยอย่างใจจดใจจ่อต่อปฏิกิริยาของอังกฤษและฝรั่งเศส จนกระทั่งเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 3 กันยายน ปี 1939 เขาก็ได้รับข่าวจากลอนดอนว่า อังกฤษและฝรั่งเศสประกาศสงครามกับเยอรมันแล้ว ความวิตกของฮิตเลอร์เป็นความจริง ข่าวนี้แพร่ไปทั่วเยอรมัน ประชาชนต่างฟังข่าวด้วยความเงียบงัน ไม่มีใครต้องการให้สงครามเกิดขึ้น ไม่มีแม้แต่คนเดียว ไม่เว้นแม้แต่ผู้ที่เป็นสาเหตุของสงครามในครั้งนี้อย่างอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ กองทัพบกของเยอรมันหรือว่าแวร์มาร์ครุกเข้าสู่โปแลนด์อย่างรวดเร็วและรุนแรง ความสำเร็จดังกล่าวส่งผลให้ความกังวลของฮิตเลอร์ที่มีแต่เริ่มต้น เริ่มลดลง ความกังวลเหล่านั้นถูกทดแทนด้วยความมั่นใจที่มีอย่างท่วมท้น อย่างไรก็ตามฮิตเลอร์ก็พยายามวาดภาพว่าอังกฤษและฝรั่งเศสคงจะอยู่ในฐานะคู่สงครามกับเยอรมันไม่นานนัก เพียงแต่รอเวลาให้ปัญหาในโปแลนด์ยุติลงเท่านั้นเอง ในวันที่ 6 ตุลาคมปี 1939 ฮิตเลอร์กล่าวสุนทรพจน์ที่ดูเหมือนจะเป็นการเสนอสันติภาพให้กับอังกฤษ ซึ่งในสัปดาห์ต่อมาข้อเสนอของเขาได้รับการปฏิเสธโดยเชมเบอร์เลน นายกรัฐมนตรีของอังกฤษ การปฏิเสธของอังกฤษในครั้งนี้ฮิตเลอร์ได้ใช้เป็นข้ออ้างว่า อังกฤษเป็นฝ่ายที่ต้องการให้สงครามยืดเยื้อและบานปลายออกไป เป้าหมายที่แท้จริงของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ที่ระบุไว้ในหนังสือเรื่องการต่อสู้ของข้าพเจ้าที่เขาเขียนไว้ก่อนหน้านี้ก็คือตะวันออกหรือว่ารัสเซียนั่นเอง ดังนั้นตะวันตกหรืออังกฤษและฝรั่งเศสจึงเป็นเพียงเป้าหมายรองของฮิตเลอร์เท่านั้น เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ของเขาฮิตเลอร์เริ่มเข้าไปก้าวก่ายการตัดสินใจของฝ่ายเสนาธิการของกองทัพทั้งการวางแผนการประชุมและการตัดสินใจครั้งสำคัญซึ่งมีอยู่หลายครั้งที่มีความขัดแย้งระหว่างตัวเขาเองกับเหล่าเสนาธิการของกองทัพกล่าวกันว่ายิ่งฮิตเลอร์เข้าไปก้าวก่ายการวางแผนของกองทัพมากเท่าไหร่ ยิ่งแสดงให้เห็นถึงความไม่เหมาะสมในการเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดของกองทัพมากขึ้นเท่านั้น ในช่วงแรกๆฝ่ายเสนาธิการของกองทัพพยายามทัดทานการตัดสินใจของเขาในการขยายวงของสงครามในยุโรปตะวันตกให้กว้างขวางมากขึ้นเพราะตระหนักดีถึงขีดจำกัดของกองทัพเยอรมัน แต่ฮิตเลอร์ก็ไม่สนใจคำทัดทานเหล่านั้น อาจเป็นเพราะฝ่ายเสนาธิการเหล่านั้นไม่ทราบถึงวัตถุประสงค์ที่แท้จริงของฮิตเลอร์ว่าต้องการกำจัดรัสเซียจึงจำเป็นต้องพิชิตยุโรปตะวันตกให้หมดสิ้นไปเสียก่อน ในฤดูหนาวปี 1939 ถึง 1940 สนธิสัญญาเหล็กหรือว่า The Pact of Steel ระหว่างเยอรมันกับอิตาลีไม่ได้เป็นที่ชื่นชมของประเทศคู่สัญญาทั้งสองมากนัก เพราะเยอรมันยังคงพึ่งพารัสเซียในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นอาหารวัตถุดิบทางอุตสาหกรรม ฮิตเลอร์ดูจะให้ความสำคัญในการรักษาสัมพันธภาพกับรัสเซียมากกว่าอิตาลีเสียด้วยซ้ำ ด้วยกลยุทธ์นี้เองทำให้ฮิตเลอร์แทบไม่มีความกังวลเกี่ยวกับภัยคุกคามทางด้านรัสเซียเลย เยอรมันทุ่มเทกำลังทหารเข้าสู่ยุโรปตะวันตกอย่างเต็มที่เพื่อกำจัดฝรั่งเศสและอังกฤษ โดยคงกำลังทหารไว้ตามพรมแดนรัสเซียเพียง 7 กองพลเท่านั้น แม้แต่เกอริงยังยอมรับภายหลังสงครามว่า สนธิสัญญาที่ฮิตเลอร์ทำกับสตาลินนั้นเทียบเท่ากับการมีกำลังทหารตามพรมแดนรัสเซียในปี 1940-50 กองพลเลยทีเดียว นับเป็นความเฉลียวฉลาดในการวางแผนทางยุทธศาสตร์ของฮิตเลอร์อีกครั้งหนึ่งที่ไม่อาจมองข้ามหรือไม่อาจสบประมาทเขาได้ ในเดือนธันวาคมปี 1939 รัสเซียโจมตีฟินแลนด์ส่งผลให้ฮิตเลอร์เริ่มมองเห็นภัยคุกคามแหล่งแร่เหล็กของเยอรมัน เขาเริ่มคิดถึงการรุกเข้าสู่นอร์เวย์และผ่านลงมาในฮอลแลนด์ป่าอาร์เดนส์และชายฝั่งของฝรั่งเศสไปจนจดช่องแคบอังกฤษ เพื่อตัดกองกำลังของฝรั่งเศสและอังกฤษออกจากหนทางสู่ทะเล อันเป็นการปิดทางหนีกลับไปสู่เกาะอังกฤษ ในเดือนเมษายนปี 1940 กองทัพเยอรมันรุกเข้าสู่นอร์เวย์การรุกประสบความสำเร็จอย่างน่าทึ่ง ในวันที่ 10 พฤษภาคมกองพลต่างๆของเยอรมันจำนวน 89 กองพลก็เคลื่อนเข้ายึดกลุ่มประเทศต่ำหรือว่า The Low Countries ความพ่ายแพ้อย่างรวดเร็วของฮอลแลนด์และเบลเยียมสร้างความประหลาดใจให้กับทุกฝ่ายแม้แต่ตัวฮิตเลอร์เองที่ไม่คาดคิดมาก่อนว่าชัยชนะดังกล่าวจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนายพลฮาวเดอร์ของเยอรมันกล่าวในวันที่ 17 พฤษภาคมว่าท่านฟือเรอร์ซึ่งก็หมายถึงฮิตเลอร์ตื่นเต้นอย่างมากกับความสำเร็จของเขาในครั้งนี้ จากความตื่นเต้นในความสำเร็จดังกล่าวทำให้ฮิตเลอร์สั่งให้หยุดการรุกคืบหน้าของนายพลกูเดเรียน ซึ่งเป็นผู้ให้กำเนิดหน่วยยานเกราะในการรบแบบสายฟ้าแลบของเยอรมัน การหยุดนั้นเป็นเวลา 2 วัน นักประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่หยิบยกประเด็นความล่าช้าในการรุก 2 วันนี้ว่ามีผลต่อโฉมหน้าของสงครามโลกครั้งที่ 2 เป็นอย่างมาก เพราะเป็นการให้เวลาในการหายใจแก่อังกฤษที่เปรียบเสมือนคนที่กำลังจะจมน้ำตายอยู่แล้วสามารถมีชีวิตขึ้นมาได้ในห้วงวินาทีสุดท้ายและส่งผลให้กำลังพลของอังกฤษและฝรั่งเศสจำนวนกว่า 300,000 คนสามารถข้ามช่องแคบอังกฤษที่ดันเคิร์กกลับอังกฤษไปได้และรวมกำลังหวนกลับมาทำการรบกับเยอรมันอีกครั้งหนึ่ง